ก็สวัสดีทุกคนนะ วันนี้ผมก็อยู่ที่พัทยานะครับ คุณซูมไปดูป้ายตรงนู้นนะ คุณจะเห็นป้ายพัทยานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พัทยาคนเดียวชิวๆนะ นี่ก็เป็นไมค์นะครับ คุณก็จะได้ยินเสียงมันชัดแจ๋วแหววหน่อย มาถ่ายอุปกรณ์นะครับ ด้วยอิเล็กทรอนิกส์ พาทุกคนมาดูบรรยากาศแถวนี้ ตอนกลางคืนนะครับ ก็วิวดี เป็นมีเสียงรถเนาะเสียงรถเสียงราวุ่นวายมากมาย แต่เดี๋ยวอีกหน่อยจะพาเข้าไปดู Walking Street นะครับ ดูสาวๆนะครับสงๆสาวๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวลองไปเดินดู ผมจะให้ตากล้องเนี่ยเดินพาผมถ่ายไปแล้วก็ ไปด้วยกันครับไป นะครับ ก็ตอนนี้ผม พาทุกคนเนี่ยเข้ามาที่ Walking Street แล้วนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงนู้น บรรยากาศก็ มี คนมากมายนะครับ มี people so happy people บรรยากาศดีนะครับ นี่เป็นเซเว่นนะครับที่ ก็มีคนมากมายเหมือนกัน นี่เป็นเกมนะที่เขาให้เล่นได้ แล้วก็เป็นผู้สาวนะครับที่อยู่ข้างใน ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ Walking Street พัทยาแล้วนะ ก็ทุกคนน่าจะเห็น บรรยากาศเป็นประมาณนั้นแหละนะครับ ก็สวัสดีนะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวทุกคน ผมก็ มาคนเดียวนะตั้งกล้องเอาไว้นะผมตั้งขากล้องเอาไว้ ข้างขวามือของผมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สูงมากเลยนะครับ นั่นแหละ ตอนนี้ก็เดินหลงอยู่ใน Walking Street พัทยาคนเดียวนะครับ feel ก็ เหมือน เด็กกระโปรงนะครับเด็กกระโปรงเข้ากรุงเนาะ ชิวๆครับผม ค่ำคืนนี้ ก็มีคนมากมายนะมียูทูบเบอร์ด้วยเนี่ยเดินข้างกำลังมาเขาก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ เป็นยูทูบเบอร์ เขาพูดภาษาเวียดนามนะครับเขากำลังไลฟ์สดด้วยคนดู 5,000 กว่านะครับ คนมากมายเนาะ ยืนท่ามกลางแสงสีนะครับ โย นั่นแหละครับทุกคน ผมไม่มีอะไรทำนะผมเดินไปเดินมาเนี่ย เขาก็มองผมผมก็อายเขาเหมือนกัน ทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับมีคนมากมายจริง เป็นทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้หญิงแล้วก็ คนชรานะครับ แต่กล้องก็แพนให้ดูข้างๆ ดูฝรั่งนะครับ เด็กน้อยเด็กหญิงเด็กสาวเด็กหนุ่มทุกเด็กนะครับมีหมดนะครับใครที่สนใจก็มาได้นะที่ Walking Street พัทยา ก็อยู่ที่หาดพัทยาเนี่ยเดินเลยมานิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ผมหลบรถเขาก่อนณตอนนี้นะผมก็อยู่ที่ใจกลาง พัทยาแล้ว ผมจะพาทุกคนลงไปดูน้ำทะเลนะครับเข้ามา ถ่ายวิดีโอ ถ่ายอยู่โอ้ตรงนี้มีขวดขยะเยอะมากเลยนะครับสกปรกมากเลย เขาก็ มีแต่ขยะนะแถวนี้ขยะเยอะมากเลย นี่เป็นน้ำทะเลเป็นคลื่นซัดตอนกลางคืนนะครับ ชิวๆที่พัทยาวันนี้ ถ้ามองไปจะเห็นป้ายพัทยาตรงนั้นนะครับไม่เชื่อมองไปดู ได้ครับ ซูมดูก็ได้ครับเห็นถ้าซูมเนี่ยตากล้องซูมหน่อยเห็นป้ายพัทยาไหม โอเคนะครับตากล้องเนี่ยจ้างมานะ 5,000 เป็น ฝรั่งแถวนี้แหละผมจ้างเข้ามา พอเขาบอกเขาพูดไทยได้นิดหน่อยก็นั่นแหละครับ ตอนนั้นก็จะมีเรือมีแต่อะไรมีน้ำมีอะไรด้วย ถ้าผมเดินลงไปอีกก็ มันจะ น้ำจะโดนตีนผมนะครับเดี๋ยว แวนผมจะเปียก Van of the Well นะครับจะเปียก คู่หนึ่งนี่ 5-6 พันเลยนะ เปียกไม่ได้นะครับ อย่างเฟี้ยว บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เที่ยวอยู่ชิวคนเดียวนะก็ประมาณนี้แหละ หลายคนอาจจะ ได้มาบ่อยแล้วแต่ผมก็มาบ่อยนะ ผมมาทุกๆ 3-4 เดือนนะครับพัทยาผมจะซัดจากบึงกาฬมานี่ก็ประมาณ 800-900 โล มาเที่ยวนะครับพอดีทำ YouTube แล้วมันคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วก็ เดินมาเที่ยวเดินทางนะครับมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย 700-800 โลจากบ้านมานะครับ เราก็จะ คิดออกณตอนนี้ผมก็คิดคอนเทนต์ออกแล้วแต่ผมก็กลับไปทำที่บ้านต่อนะครับ ก็นั่นแหละทุกคน ไม่มีอะไรมากวันนี้แค่มาถ่าย story ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็มันใกล้ปีใหม่ด้วยแหละอันนี้ก็เป็นปีใหม่นะผมมาเที่ยวปีใหม่ด้วย แต่ผมมาครั้งล่าสุดนะครับก็ประมาณเดือน สิงหา กรกฎาสิงหามาพัทยา ก็นั่นแหละมาเล่นมาอะไรไป เอาละครับเด็กน้อยเด็กกระโปรงทุกคนที่เข้ามารับชมสตอรี่นี้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละ ครับตอนนี้ผมก็เดินผ่านเขาแล้ว เดินผ่านคนมากมายทั้งเด็กผู้ใหญ่ แล้วก็เด็กกระโปรง โปกโปกโปกสโป๊กสโป๊กสโป๊กดัก ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ที่เฟี้ยว เนี่ยขนาดดึกแล้วนะเนี่ยก็ยังพอมีคนมีอะไรบ้างนะครับ ก็นั่นแหละ พาทุกคนมาดูวิว ดูบรรยากาศ เนี่ยดึกขนาดนี้ก็ยังมีคนเล่นน้ำอยู่นะครับ เขาก็ยังเล่นน้ำกันอยู่ ไม่รู้สึกหนาวกันเลยหรือไงก็ไม่รู้เนาะ ผมนี่เล่นไม่ได้นะเพราะผมไม่ได้เอาชุดมา ถ้าผมเปียกก็ต้องปะหำแค่นั้นนะครับ